สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ kmm-th.com นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็วันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการปั๊มยอดวิวคนดูไลฟ์สดนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากใช้ตัวโปรแกรมนะผมก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะสำหรับเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลงชื่อเข้าใช้งานของเราได้เลยนะฮะ พอเราลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะผมมันก็จะมาอยู่หน้าหลักอย่างนี้นะผมก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมมาหาคำว่าหมวดหมู่และบริการนะผมก็ให้เรามาเลือกที่หมวดหมู่ตรงนี้นะผมก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ หาคำว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สดอันนี้นะผมหลังจากนั้นเราก็มาเลือกบริการกันต่อเลยนะผมก็ตัวบริการก็จะเป็นจำนวนเวลานะผมที่ตัวคนดูจะอยู่กับเรานะผมจะเลือกที่30นาทีอันนี้แหละครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์นะครับผมก็ให้เราไปที่ Facebook ของเราเลยนะฮะผมก็จะไปหาวิดีโอไลฟ์สดสักอันหนึ่งแล้วกันนะผมก็ ค้นหาเป็นของเกมแล้วกันนะครับผม จะเอาเป็นที่มีคนดูน้อยๆนะฮะ อันนี้แล้วกันนะผม ก็ผมจะใช้เป็นไลฟ์สดของคนนี้แล้วกันนะผมตัวไลฟ์สดที่เราจะสามารถปั๊มได้นะผมต้องเป็นไลฟ์สดที่ เป็นสาธารณะด้วยนะผมเราก็ลองเปิดดูตรงนี้นะผม ก็ถ้าเกิดว่ามันโชว์มาแบบนี้นะผมก็แปลว่าเป็นสาธารณะแล้วนะเราต้องตั้งค่าไลฟ์สดของเราให้เป็นสาธารณะให้เรียบร้อยนะผม หลังจากที่เรา เอาลิงก์มาแล้วนะผมก็นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้นะผมแล้วเราก็มาเลือกปริมาณคนดูนะครับผมผมจะเลือกที่100คนแล้วกันนะผมค่าบริการแค่เพียง23บาทเท่านั้นนะแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยครับผม หลังจากที่เรากดสั่งซื้อแล้วนะผมมันจะเด้งกลับมาหน้าแรกอย่างนี้นะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมเพื่อมาดูตรงนี้นะผมถ้าเกิดมันขึ้นสีเขียวๆอย่างนี้นะผมแสดงว่าเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จของเรานะผมก็ที่เหลือเราก็แค่รอยอดคนดูเด้งนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวใบเสร็จให้เราให้ฟังนิดหน่อยแล้วกันนะผมก็ตัวใบเสร็จตรงนี้นะมันจะเป็นเลข ID ของเรานะผมบริการลิงก์นะผมต่างๆนานานะเป็นข้อมูลนะผมที่เราต้องโฟกัสเลยก็คือตัวเลข ID ของเรานะผมในกรณีที่เกิดปัญหากับตัวโปรแกรมนะผมเราสามารถนำเลข ID ตัวนี้นะผมไปติดต่อกับฝ่ายสนับสนุนของเว็บ KMM ได้นะก็จะมีอยู่2ช่องทางนะผมก็จะสามารถติดต่อผ่านไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมหรือว่าจะไปที่ขีด3ขีดในแถบเครื่องมือตรงนี้นะผมไปที่คำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะฮะ เดี๋ยวกลับไปที่ไลฟ์ของเราก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะให้ดูกันสดๆตรงนี้เลยนะครับผมไลฟ์สดอันนี้นะฮะว่ามันจะคนดูจะขึ้นมาเร็วไหมนะครับผม เนี่ยเราก็ลองดูเขาเล่นกันนะครับเกมนี้ก็ Call of Duty นะฮะ ใช่ Call of Duty ไหมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเป็นเกมอะไรนะผมเกมนี้นะ เกมในคอมซะด้วยนะครับผม ตอนนี้ยอดคนดูออร์แกนิกของเขาอยู่ที่6คนนะสำหรับน้องคนนี้นะ นี่นะครับผมพอคนดูไลฟ์สดของเราเด้งขึ้นมามันก็จะเด้งขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะผมก็เราสั่งไป100คนนะผมน่าจะเด้งเกินมาอีก10คนนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจนะผมอยากจะใช้ตัวโปรแกรมนี้นะมันก็จะเป็นโปรแกรมที่ช่วยเปิดการมองเห็นนะผมสำหรับการเข้าทำแบบพวกไลฟ์สดขายของหรือว่าจะเป็นสตรีมเมอร์ไลฟ์เล่นเกมอย่างนี้นะผมก็จะช่วยเปิดการมองเห็นนะผมมันจะดัน การมองเห็นของเราไปอยู่ต้นๆนะฮะ นี่เขาก็น่าจะตกใจกับไลฟ์ ยอดคนดูตัวเองอยู่เหมือนกันนะผมแต่ขี้เกียจเปิดเสียงนะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากใช้ตัวโปรแกรมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ